อาหารแปรรูปนะครับกินมากไปจะทำให้ร่างกายของเราขาดสารอาหารสำคัญอะไรบ้าง ไปฟังกันครับหนึ่งเลยครับคือวิตามินและแร่ธาตุต่างๆนะฮะที่จะพบมากในผักและผลไม้นะฮะซึ่งมีบทบาทสำคัญนะครับลูกพี่ที่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานปกตินะฮะโดยเฉพาะระบบประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับซึ่งผักผลไม้เนี่ยยังเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะที่ช่วยปกป้องเซลล์นะครับไม่ให้เสียหายนะซึ่งหากร่างกายขาดสารเหล่านี้นะฮะเซลล์จะถูกทำลายได้ง่ายนะครับและทำให้ผิวเนี่ยเหี่ยวย่นนะฮะเกิดริ้วรอยก่อนวัยด้วยนะครับสองครับโปรตีนนะครับซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญนะครับในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับแล้วก็ใช้สร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายนะที่อาหารแปรรูปเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยเขามักจะมีน้ำตาลไขมันแล้วก็โซเดียมสูงนะครับแต่จะมีโปรตีนที่ต่ำนะฮะหากร่างกายเนี่ยได้รับโปรตีนไม่เพียงพอนะฮะจะทำให้ป่วยง่ายหายช้านะฮะแล้วก็ผิวหนังเนี่ยหยาบกร้านดูเฒ่าก่อนวัยอันควรด้วยครับลูกพี่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเสี่ยงสมองเสื่อมนะฮะจากการขาดกรดอะมิโนจำเป็นต่อสมองนะที่พบในเนื้อสัตว์นมและก็ไข่นั่นเองนะจ๊ะสามครับใยอาหารครับซึ่งมีส่วนที่ช่วยเกี่ยวกับระบบขับถ่ายนะฮะซึ่งทำให้เกิดกระบวนการหมักในลำไส้นะที่สร้างกรดไขมันสายสั้นนะซึ่งช่วยชะลอนะการอักเสบของสมองตามวัยนะซึ่งสามารถกำจัดเซลล์มะเร็งนะครับแล้วก็ลดการอักเสบของลำไส้ใหญ่ได้จะเห็นเลยนะว่าการกินอาหารแปรรูปเนี่ยจริงๆกินได้นะครับกินแต่กินให้มันพอดีนะฮะแล้วก็เลือกทานอาหารหลักห้าหมู่ที่มีประโยชน์จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงด้วยนะครับและที่สำคัญครับต้องขอบคุณด้วยนะฮะข้อมูลและก็สาระความรู้เพื่อสุขภาพจากสสสครับ
มหานคร health กับหมีคณัชชัย